วันนี้เราจะพาทุกคนไปตัดขนุนไหนน้องอลิสลองพูดสิคะ
ไปปัดถนน
เย้ไปกันเลยค่ะ
ไปปัดไปปัดถนน
แต่เรามาตัดขนุนแบบไม่มีอะไรเลย มา ขนุนอยู่นู่นค่ะ นี่คือขนุนของเรา โอ้
ว้าว
ใหญ่โตมโหฬารมากเดี๋ยวจะลอง น้องแอบแบบปุ๊กปุ๊กแล้วอะ ตัวนี้เป็นแฝดนะ มาแล้ว
ไปกันค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ น้องคนนี้เขาจะเป็นแฝดเดี๋ยวเราตัดตัดแฝดออกก่อนเนี่ยแฝดที่เป็นแบบติดแบบนี้ คน
อืม
อุ้ยโดนนะเจ้าตัวนั้น
ไม่ได้
โอ้โห ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ย
อืม
คิดว่าจะตัดง่ายๆ
อ๋อ
เอาอันนั้นมามัดไว้ก่อนเอาเชือกมามัดไว้ก่อนเดี๋ยวทำวิธีต่อไป
บ้านนี้มีแต่ผู้หญิงตัวเล็กๆไงแบบไม่รู้จะทำยังไง
ได้ ตัวเล็กๆตัวน้อยๆ น้ำหนักกี่โล
สองรู้แต่อันนี้บนขึ้น
อ่ะคุณจับนะ
ตาปตีได้ได้ยาย
คุณจับนะ
คุณโอ้ ยางเขาตาคุณแม่
เฮ้ยแม่ไปแล้ว แม่
ไม่ต้องปล่อยเชือกแล้วแม่ตอนเนี้ยไม่ต้องปล่อยเชือก
เฮ้ยเก่งมาก อุ้ยมันหนักนะคุณ
ใช่ไม่ต้องปล่อยเชือกก่อน
ฮะ
ต้องปล่อยเชือกก่อน
ต้องปล่อยหรือไม่ต้องปล่อย
มัน ปล่อยปล่อยเชือกเลย
โอ้ย
เออเออเออ เออเออได้ละไป
โอ้ย โอ้ย อุ้ยใหญ่โตมโหฬารไหม
ไม่ใช่ละมองว่างนะ
โอ้
โอ้ย
ย เหมือนตูดฉันเลยแม่ ได้แล้วทุกคนนี่คือขนุนแฝดของเราติดมากันแบบเนี้ย
โอ้ ใหญ่มากเลยนะทุกคนที่กินเนี่ย
เออตั้งแต่น้องตัวเล็กแล้วโอ้โห
อือหือ
ข้างในเป็นไรอ่ะ เราแกะออกจากกันไหม ลองดูนะนี่ดูข้างในนะ เนี่ย อุ้ยข้างในเป็นแบบ
มันติดกันไง มันจะเน่าแล้ว โอ้
น้ำมันชุบกับกระดาษทิชชู่แล้วเราเอามาทามีดก่อน กันไม่ให้ ยางมันติด อุ้ย
นอน
อุ้ย
โอ้น่ากินมาก
แดงแดงกันไก่
หลังจากที่เราตัดขนุนจากบ้านปทุมธานีเสร็จเราก็แบกขนุนมาที่บุรีรัมย์ต่อค่ะทุกคนคะเพื่อให้คุณยายคุณป้าได้กินกันด้วยค่ะ
กา จะ เอววัด
นี่แล้วเราก็มาผ่าขนุนให้ทุกคนกินกันเลย
ฟ้องให้นะ
เออ ถ้วยโดนตากล้อง โอ้ อุ้ยน่ากินนะ น่ากินอยู่นะอันนี้เอาไปให้ไก่ไป ป่านนี้พี่วันแกะหรือยังของพี่วัน
ไก่ตัวใหญ่เคยชิมกันนะคะ เดี๋ยวก็เลอะเสื้อ
ให้ไม้พี่ปั๊ม
น้องเดี๋ยวแม่ตีนะ
กางเกงกันน่ะ
เดี๋ยวแม่จะตีคนนะไปดู
ลองชิมลองชิม
ชิมดูอ่ะ
ว้าว
ว้าว น่ากินอยู่
แมงวันติด
อืม
เดี๋ยวไปจับมันชกกระปุก
อืม หอมอยู่นะ แม่คิดว่ามันเน่าก่อน อืม
จะทำอะไร ยายมีคนจะเล่นน้ำ เลอะเสื้อมันจะ
น้องเนี้ยโยกจับกล้อง